สวัสดีครับนะสวัสดีนะเข้าสู่ช่องแดง ชาแนลครับตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศนะครับ จะมาแห่กฐินที่วัดกวนบุ่นนะครับ นี่ นี่ชมบรรยากาศกันนะครับนี่
นึกว่าจะมาไม่ทัน ว่าจะขับรถไลฟ์สดอยู่ นี่ไงพี่ลงลงไหน จะติดต้นไหน ให้หมดเลย งานเริ่มกี่โมง งานเริ่มเก้าโมงเหรอ อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไปเหรอ
เสียงตามสายจากพี่อ๋อนะครับ เราจะเตรียมแห่
อ้าว
ต้นกฐินแล้วนะครับอีกสักประมาณสักสิบนาทีเนาะ
ไม่ไม่ผมก็
เดี๋ยวตั้งขบวนรอข้างล่างนะครับเราจะแห่จากข้างล่างขึ้นมานะครับ
โอ้แมนแมนแมน ตามข้างหลังขึ้นมาเลย
ตั้งข้างล่างขึ้นมาสิบเที่ยวนะครับวนขึ้นวนลงอยู่นะ
เที่ยวก็ได้ร้อย
ร้อยยี่สิบเที่ยวนะโอ้โหครับ
ขึ้นมานี่ก็เหนื่อย
โจโจ้นะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ข้างล่าง
เสียงที่ได้ยินอยู่ก็เป็นเสียงของพี่อ๋อ
ไปยังสัญญา
สวัสดีครับ
ได้แต่ยาย
โอ้ย
เอาน้ำขวดเอาน้ำแก้วก็ได้ ต้นนั้นไม่จะเล่าแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ก็มี เจ้าภาพหลักนะครับ มาแล้วนะครับแล้วก็ทนายสมเกียรตินะครับ ทนายสมเกียรติท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ พอดีก็ครบ นางโปยอ่ะเดี๋ยวมีคนมีคนจะถือพานที่ลงลงทานนะครับลงทานด้วย
โอเค
อ่ะยูทูบเบอร์คนไหนว่างนะครับวางกล้องก็มาช่วยพี่อ๋อนิดนึงครับ
จบหมด ใครอยากยกต้นเอาไปเลยครับ
อ่ะคนไหนที่จะอุ้มบาตรนะครับลงบาตร
เอาแม่เอาเลยใครก็ได้เอาเลยครับ
อุ้มบาตร
เอาเลยแม่ยกเลย เอาเลย
คนโปรยทานนะครับอ้าวแม่ออฟมาแล้วนะครับแม่ผู้ใหญ่นิ่มมายังครับผู้ใหญ่นิ่มนานนะครับ
นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับคุณ
เจ้าภาพ
ประวิทย์นะ
มีของเจ้าภาพอยู่ให้เจ้าภาพเขายก
ประวิทย์สวัสดีครับมาทอดกฐินด้วยกันนะครับเนาะนี่สาธุสาธุนะครับมาทอดกฐินด้วยกันนะ
อุ้มบาตร
อันนี้ผ่านตลอดเลย
อ่า
ใครที่ยังไม่มีถือ
ผ่านตลอดผ่านตลอดเลยไม่เคยได้จอดเลย
ใครจะแบกด้วย
ไม่ได้จอดเลย
นะมีโอกาส
เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องกฐินจะได้เนาะ เครื่องอุ้มจะได้ถือ
แล้วไปขอนแก่นป่ะเนี่ย
ใครพร้อมแล้วก็ลงมารอข้างล่าง
ไม่ไปขอนแก่นเหรอ ไม่ไปขอนแก่นป่ะ
น้องปอนไปอยู่ค่ะมีหลาย
มีอีกงานนึงที่ไปขอนแก่นวันที่เจ็ดอ่ะเออเดี๋ยวบอกมีแคมปิ้งด้วยนะน่าไปนะน่าไปนะ เห็นบอกลีอาเขาวันนี้ลีอามาป่ะ
แล้วถ้ามาบาทเราก็
เห็นว่าเขาจัด
ที่ไป
รถรับส่งมีโรงแรมมีที่พักมีอาหารการกินให้ด้วยนะน่าไปนะ น่าสนใจนะ
อ้าวตกใจเอามาไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลยครับ
เหรอ
เอาเลยครับใครอยากยกก็ยกได้เออ
โอ้ มีพระอ่ะสิ
ทนายทนายผมเกียรติมา
เขากลัวพระหรือเปล่า
ช้างจะวิ่ง
อ๋อเหรอ
ทานข้าวมายังครับ
อ๋อ
เรียกครับ
เกียรติทานข้าวมาเนาะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เตรียมรอเลยนะครับนางรำนางรำเดี๋ยวกองรำรอเลยครับ เมื่อวานเมื่อวานเราคนละคนนะครับเมื่อวานน้องที่น้องชาย
อย่างน้อยมายกเอง
นี่นะฮะ
เมื่อวานน้องชายนะครับที่เห็นออกสื่อไปเป็นน้องชายนะครับ ส่งตรงมาจาก
อานัดนั่นล่ะ
โคราช
ซื่อๆบอกให้มันเอียงลงแนวนี้ เนาะนี่เขาก็ส่ง
ก็ ขอบคุณ
นี่นะก็มาชมกองกฐินนะฮะนี่กองกฐิน วัดบ้านกวนบุ่นนะครับ นี่นะ
นะครับเขียนให้ประกาศ ถือถือต้นกฐินต้นใหญ่ นะได้ยินเนาะ
ก็นั่นแหละให้เขาก็เลยบอกพี่อ๋อไปก่อน
นี่นะบรรยากาศบนภูเลยนะครับพี่
ให้ประทัดให้ให้เจ้าภาพใหญ่ก่อน ถือถือ
นะ
ต้นกฐินต้นใหญ่สุดนะครับ เอาทนายมาบอก อ๋องั้นก็ให้ พี่ทนายพี่ทนายถือต้นกระถินต้นใหญ่เลยก็ได้นะครับ พระแคทแกถือไม่ไหว เป็นจะเอ่อ กฐินสามัคคีนะพี่นะช่วยกันเลยครับช่วยกันเลยเจ้าภาพ ท่านถือไม่ไหว
ถ่ายทำนะครับไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ
ยายนั่งรอนี่นะยาย
ก็ดีเหมือนกันนะครับนะวันนี้ก็ได้มาร่วมบุญใหญ่ ได้มาช่วยโปรยทานแล้วเราก็จะได้อ่า
กัปตันไม่กินข้าวเลย
ถือโอกาสนะ
ไปอุ้มอุ้มต้นกระถินมันไป
ให้เจ้าหนี้เจ้ากรรมนะเจ้ากรรมนายเวรให้คนเจ็บป่วย แล้วก็ ครอบครัวผู้บาดเจ็บนะก็จะได้
อ่า
ได้บุญได้บุญเราจะได้หายไวๆเนาะ
แก๊งเอโฟผมไปไหนแก๊งเอโฟไปช่วย
สวัสดีนะครับ
ต้นกระถินนะไปดูนั่นเดินมาแล้วนะ มองหาแต่ลูกพี่ไว้ทำอะไรไม่เป็นเลยเว้ย
ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ชาวบ้านคนบุญเข้ามากันเยอะนะเด็กนักเรียนนักเรียน
ก็นะครับสวัสดีนะครับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเนาะ
ครับครับให้ให้ทนายสมเกียรติท่านถือต้นใหญ่เลยครับ
อ่านี่นะ โอ้โห
สวัสดีครับ
ถือนานๆอาจจะหนักนะ
มาสายใช่ไหมครับ
ใหม่ๆก็ไม่หนักหรอก
ไปไปไปเอา
อืม
อ๋อเอากระป๋อง
อืม
พี่จะบวช
ติดตัวไปด้วย
พี่จะบวช
ยังครับยังยังยังใจเย็นใจเย็น
เหรอ ใจเย็นนะ
เห็น
ใจเย็นใจเย็น
เห็นอุ้มทั้งบาททั้งพระไตรนี่นะ
อ่า
เป็นเจ้าภาพครับ
เหรอ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะบวช นึกว่ามาอกหักสาวกกอกหักอกซะแล้ว
นะครับก็ขอกล่าวขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
เสียชื่อหมด
เอฟซีทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ ร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับวัดนี้จะเป็นวัดพระราชทานนะครับ เป็น เป็น
พรุ่งนี้จะออกกี่โมงอ่ะ
ฮะ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่นิ่มจะปูกระเบื้องห้องน้ำอ่าส่วน
เตรียมประมาณเจ็ดโมงเตรียมตัว
ต้นนี้อ๋อระบุระบุเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ได้กระเบื้องห้องน้ำ กุฏิ กุฏิก็กระเบื้องด้วย ห้องน้ำ
พี่เพิ่งมาสวัสดีพี่
อ๋อ
สวัสดีครับ
เพิ่งมา
มาสักพักหนึ่งแล้วนะ มาตั้งแต่เริ่มไอ้บูรณะใหม่ๆอ่ะ
นะครับลงไปรอเลยครับพร้อมแล้วครับ
ผม ผมไม่รู้ว่าเมื่อคืน
นี่นะเหรอ
ผมไม่รู้นะ
รอน้ำมาเลย
เมื่อคืนถ้าผมไม่ดูพวกพวกเดียวกันเนี่ยนะไม่รู้เลยตกตกข่าวเลย
อ๋อ ไม่รู้ใช่ไหม
ข่าวอีกแล้ว
ผมรู้แต่บ้านป่าไม้
อ๋อ อ๋อ
เมื่อคืนเนี่ยผมผมเปิดมาเฮ้ยเดี๋ยวดูเพื่อนๆบ้างดิว่าเขาทำอะไรกันไปดูเอ้าเขา
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อ่านะครับเนาะ สวัสดีครับนะครับ
เขาอยู่วัด